ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ 40 ฝ่าทะลวงชั้นที่ 4 ด้านนอกของหอคอยวิจิตรเหล่าอาวุโสเห็นค่ายกลเวทมนต์ของชั้นที่ 4 สว่างขึ้น และพวกเขาก็ตกใจ พระเจ้าช่วย ชั้นที่ 4 แล้ว และใช้เวลาไปเพียงครึ่งก้านธูปเท่านั้น หวังเยี่ยนเฟิงคนนี้ไม่ธรรมดาเลย เหล่าอาวุโสคาดการไว้อยู่แล้วว่าหวังเยี่ยนเฟิงจะไปถึงชั้นที่ 4 ได้ แต่ไม่คิดว่าจะทำได้รวดเร็วขนาดนี้ ด้วยความเร็วระดับนี้ บางทีหวังเยี่ยนเฟิงอาจจะฝ่าชั้นที่ 4 และก้าวเข้าสู่ชั้นที่ 5 ได้ แน่นอนว่าข้าเคยคิดว่าชั้นที่ 5 นั้นเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็ควรจะภูมิใจกับผลลัพธ์นี้แล้ว ข้าแค่ไม่รู้ว่าหลินหมิงและเหลียงเทียซานจะทำผลงานได้เป็นอย่างไร ผลลัพธ์ของทั้งสองคนนั้นก็ไม่ได้แย่นัก เหลียงเทียซานคือเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่กำยำที่มีพละกำลังเทพประทานแต่กำเนิด เขาอายุ 15 ปีเช่นกัน หลินหมิงและเหลียงเทียซานอายุ 15 ปี มีการบ่มเพาะอยู่ในขอบเขตฝึกกายขั้นที่ 2 และมีพละกำลังเทพประทานแต่กำเนิด พลังระดับนี้ในวัยของพวกเขานับว่าน่าประทับใจอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ในสายตาของเหล่าอาวุโสจำนวนมาก หากเปรียบเทียบทั้งสองคนนี้กับหวังเยี่ยนเฟิงแล้ว ยังคงมีช่องว่างอยู่ การที่หลินหมิงมีพละกำลังเทพประทานนั้นไม่ผิด แต่เขาอยู่เพียงขอบเขตฝึกกายขั้นที่ 2 ส่วนหวังเยี่ยนเฟิงนั้นอยู่ขั้นที่ 3 ลักษณะเด่นของขั้นที่ 3 คือการส่งพลังธาตุแท้เข้าสู่บริวารอวัยวะภายใน นักสู้ที่ฝึกฝนอวัยวะภายในจะมีหัวใจและปอดที่แข็งแกร่งขึ้น ลมหายใจจะยาวนานและความอดทนจะมากกว่านักสู้ขั้นที่ 2 ถึงเท่าตัว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหวังเยี่ยนเฟิงยังมีทักษะและความเร็วที่เหนือกว่าด้วย แม้จะมองที่พละกำลัง สถิติของหวังเยี่ยนเฟิงก็ได้กว่าหลินหมิงเพียง 300 จิน ความแตกต่างนั้นไม่ได้มากเกินไปนัก สำหรับการทดสอบรอบที่ 3 นี้ หากไม่มีอะไรผิดพลาด หวังเยี่ยนเฟิงน่าจะคว้าอันดับหนึ่งไปครอง บททดสอบที่ 3 ยังมีสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดเมื่อนำมาประเมินผลสุดท้าย หากหวังเยี่ยนเฟิงได้อันดับหนึ่งในรอบนี้ เมื่อรวมกับพรสวรรค์ของเขาที่เหนือกว่าหลินหมิง อันดับหนึ่งของการสอบเข้าครั้งนี้ย่อมตกเป็นของเขา ทว่าในขณะนี้ความจริงก็คือหวังเยี่ยนเฟิงกำลังดิ้นรนอย่างหนักในชั้นที่ 3 นักรบเงาทั้งสองรับมือได้ยากยิ่ง ทุกๆไม่กี่กระบวนท่าที่แลกเปลี่ยนกัน เขาจะพบกับการโจมตีที่คุกคามถึงชีวิต หวังเยี่ยนเฟิงต้องใช้พละกำลังและพลังธาตุแท้มหาศาลเพื่อเอาชนะไปได้หนึ่งคอนอแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นกัน บ้าจริง ทำไมมันถึงประหลาดขนาดนี้แม้จะใช้ก้าววิถีแห่งสัจธรรมที่สืบทอดในตระกูลข้าก็เพิ่งฆ่าไปได้แค่คนเดียว ดูเหมือนว่าโอกาสที่จะไปถึงชั้นที่ 4 จะเริ่มริบหรี่ลงทุกที หวังเยี่ยนเฟิงกังวลเขาใช้พลังธาตุแท้ภายในไปแล้วถึง 20% ในดินแดนแห่งความฝันนี้เขาไม่สามารถใช้โอ๊ตหรือยาเพื่อเสริมพลังได้เขาต้องพึ่งพาการฝึกฝนอวัยวะภายในขั้นที่3ของเขาเพื่อฟื้นฟูพลังงานทีละน้อยเท่านั้น หวังเยี่ยนเฟิงวิตกกังวลเรื่องอัตราการใช้พลังธาตุแท้แต่หลินหมิงเองก็กังวลด้วยเหตุผลเดียวกันเขาไม่ได้อยู่ระดับฝึกฝนอวัยวะภายในแต่เพิ่งอยู่ขอบเขตฝึกกายขั้นที่2หรือขั้นฝึกกล้ามเนื้อ Flesh Training เขาไม่มีพลังชีวิตที่ล้นเหลือและทุกกระบวนท่าล้วนใช้พลังธาตุแท้ไปมาก โชคดีที่หลินหมิงมีเคล็ดวิชาปราณโกลาหลที่แท้จริงและประสบความสำเร็จขั้นเล็กในระดับแรกวิชาโบราณนี้หมุนเวียนอยู่ในตัวเขาทำให้เขาสามารถเติมเต็มพลังธาตุแท้ได้อย่างไม่ขาดสายแม้จะใช้ไม่ได้ตลอดกาล แต่มันก็ช่วยบรรเทาความกดดันอันหนักหน่วงที่เขาสัมผัสได้ คราวนี้เบื้องหน้าของหลินหมิงคู่ต่อสู้คือสัตว์ร้ายระดับ1 2ตัวหมีเกราะเหล็ก Iron Beast สัตว์ร้ายระดับหนึ่งมีทั้งตัวที่แข็งแกร่งและอ่อนแอรันเดียวนั้นอ่อนแอมันเทียบเท่ากับนักสู้ขั้นที่2ระดับสูงสุดเท่านั้นแต่หมีเกราะเหล็กตัวนี้เทียบเท่ากับนักสู้ขั้นที่3ระดับสูงสุดเลยทีเดียวไม่เพียงเท่านั้นมันยังมีถึง2ตัว หลินหมิงมีสีหน้าเคร่งขรึมก่อนหน้านี้เขาไม่เคยต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่อยู่จุดสูงสุดของขั้นที่3มาก่อนเขาไม่มีความมั่นใจเต็มร้อยว่าจะเอาชนะได้เพียงตัวเดียวนับประสาอะไรกับมาเป็นคู่แบบนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดคือการต่อสู้นี้มีเงื่อนไขบังคับ2ประการอย่างแรกเขาต้องไม่ใช้พลังธาตุแท้ที่มีจำกัดจนหมดสิ้นอย่างที่2เขาต้องไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่แผลเดียว หลินหมิงสูดลมหายใจเพื่อตั้งสติขณะที่เขานึกถึงทุกรายละเอียดที่เขารู้เกี่ยวกับหมีเกราะเหล็ก พละกำลังของหมีเกราะเหล็กคือ 5,000 จินความเร็วของมันค่อนข้างช้าแต่ร่างกายทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยเกราะกระดูกที่หนาเตอะดาบหรือหอกยากที่จะทะลวงเกราะนี้ได้และมันไม่มีจุดอ่อนที่เฉพาะเจาะจง แม้เขาจะรู้ว่าเกราะนั้นไม่มีจุดอ่อนแต่หลินหมิงก็รู้ว่าตัวหมีเกราะเหล็กเองมีจุดอ่อนนั่นก็คือระหว่างรอยต่อและจุดตัดของเกราะกระดูกจำนวนมากนั้นจะมีช่องว่างเล็กๆอยู่ไม่กี่แห่ง ช่องว่างเหล่านั้นตั้งอยู่ที่บริเวณข้อต่อพวกมันบางและยากที่จะเล็งเป้าหากเขาต้องการโจมตีจุดเหล่านี้ท่ามกลางการต่อสู้ที่ดุเดือดเขาต้องเปิดเนตรแห่งความหยั่งรู้และใช้การตัดสินใจที่ฉับพลันรวมถึงความแม่นยำที่ไม่มีใครเทียบได้เพื่อให้มีโอกาส แต่หลังจากฝึกเคล็ดวิชาปราณโกลาหลที่แท้จริงประสาทสัมผัสของหลินหมิงก็ได้ยกระดับไปสู่อีกขั้นการตัดสินใจและความแม่นยำของเขาได้รับการหล่อหลอมมาอย่างมั่นคงตลอดหลายปีของการเลาะกระดูก จูเหยียนควรจะจัดการหมีเกราะเหล็ก2ตัวนี้ได้อย่างง่ายดายเมื่อครึ่งปีที่แล้วนับประสาอะไรกับตอนนี้ที่จูเหยียนต้องก้าวหน้าไปมากกว่าเดิมข้าจะแพ้เขาแบบนี้ไม่ได้ หลินหมิงจ้องมองหมีเกราะเหล็กทั้งสองตัวและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ก็เริ่มลุกโชนขึ้นในใจ ฮู้ หมีเกราะเหล็กตัวหนึ่งพลันกระโดดขึ้นสูงและฟาดอุ้งเท้าที่หนาและหนักอึ้งเข้าใส่หลินหมิง หมีเกราะเหล็กหนักกว่า 1,000 จินเมื่อรวมกับพละกำลังมหาศาลของมันการโจมตีนี้สามารถล้มช้างได้เลยทีเดียว ดวงตาของหลินหมิงเบิกกว้างแต่เขาไม่ได้ถอยในทางกลับกันเขากลับผ่านร่างหมีเกราะเหล็กไปราวกับนกที่บินได้อย่างสง่างามและคล่องตัวสายตาของเขาจับจ้องไปที่จุดหนึ่งบนหน้าท้องของหมีซึ่งกรอกกระดูกสองแผ่นมาบรรจบกันและจามมีดออกไป ฉึก มันเป็นเพียงมีดเลาะกระดูกธรรมดาแต่หลินหมิงได้ฝึกฝนกระบวนท่านี้มานับหมื่นนับแสนครั้งมีดเลื่อนถลายเข้าไประหว่างแผ่นเกราะกระดูกสองแผ่นได้อย่างแม่นยำมีดนั้นรวดเร็วและด้วยการสะดุดเพียงเล็กน้อยในเนื้อที่หนามันก็กรีดผ่านไปด้วยความเร็วสูงสุด ทันทีที่การโจมตีสัมผัสเป้าหมายก่อนช่วงเวลาที่นิ้วจะดีดเสร็จเลือดก็พุ่งกระฉูดขึ้นไปในอากาศ โฮก หมีเกราะเหล็กคลุ้มคลั่งบาดแผลจากมีดไม่ได้รุนแรงถึงชีวิตและมันพุ่งเข้าใส่หลินหมิงอย่างบ้าคลั่ง มีคนถูกคัดออกไปไม่ถึง40คนและผ่านไปได้มากกว่า50คนนี่เป็นผลลัพธ์ที่ใช้ได้เลยทีเดียว อาวุโสของสำนักยุทธเจ็ดแก้วล่าคนเอ่ยขึ้นช้าๆขณะเฝ้าดูผู้สมัครที่ถูกดีดออกมาจากหอคอยวิจิตร หอคอยวิจิตรถูกปิดผนึกจากภายนอกอย่างสมบูรณ์เหล่าอาวุโสไม่ใช่ยอดฝีมือขอบเขตก่อนฟ้าเซียนเทียนจึงไม่มีทางเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในหอคอยได้พวกเขาทำได้เพียงตัดสินว่าผู้สมัครไปได้ไกลแค่ไหนจากชั้นที่พวกเขาถูกดีดออกมา หากถูกดีดออกมาจากชั้นแรกแสดงว่าตกรอบและหากถูกดีดออกมาจากชั้นที่สองเป็นต้นไปแสดงว่าผ่านเกณฑ์ เวลาผ่านไป1 ใน 4ของชั่วโมงนับตั้งแต่ผู้สมัครเข้าสู่หอคอยวิจิตรและทุกคนผ่านชั้นแรกไปนานแล้วบางคนมาถึงชั้นที่3และบางคนกำลังท้าทายชั้นที่4ตอนนี้เหลือเพียง5คนยังไม่ออกมา เมื่ออาวุโสพูดจบสัญลักษณ์บนหอคอยวิจิตรก็เริ่มกระพริบและผู้สมัครอีก2คนก็ถูกดีดออกมาพวกเขาถูกดีดออกมาจากชั้นที่3นั่นหมายความว่าพวกเขาล้มเหลวที่ชั้นที่3นักสู้หลายคนรีบวิ่งเข้าไปดูแลผู้สมัครที่หมดสติ ผู้สมัคร2คนนี้อยู่ในจุดสูงสุดของขอบเขตฝึกกายขั้นที่3และผลการทดสอบพละกำลังของพวกเขาคือ 2,300 จินน่าเสียดายที่พวกเขาอายุ17และ18ปีแล้ว พวกเขาไม่สามารถฝ่าด่านชั้นที่3ของหอคอยวิจิตรไปได้แต่พวกเขาก็ภูมิใจในผลลัพธ์ของตนเอง เมื่อคนสองคนนี้ถูกดีดออกมาหลานหยุนเย่ก็รีบหันไปมองทันทีและแยกแยะได้ในพริบตาว่าพวกเขาไม่ใช่หลินหมิง จากผู้สมัคร 92 คนเข้าไปจนถึงตอนนี้ 39 คนถูกดีดออกมาจากหอคอยวิจิตรแล้วหลานหยุนเย่เห็นชัดเจนว่าในคนเหล่านี้ไม่มีหลินหมิงนั่นหมายความได้เพียงอย่างเดียวว่าหลินหมิงยังคงอยู่ภายในหอคอยวิจิตร หลินหมิงหลานหยุนเย่ขบเม้มริมฝีปากเบาๆขณะที่ดวงตาของเธอพร่ามัวไปด้วยความทรงจำ เธอรู้ว่านี่หมายความว่าหลินหมิงผ่านด่านแล้วและอย่างน้อยเขาก็อยู่ที่ชั้นที่3 ชั้นที่ 3 คือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงในบันทึกของสำนักยุทธเจ็ดแก้วล่าผู้ที่ผ่านชั้นที่ 3 ได้วันหนึ่งจะสามารถบรรลุจุดสูงสุดของขอบเขตฝึกกายนั่นคือขั้นที่ 6 รวบรวมชีพจร Pulse Condensation รัฐบาลของอาณาจักรจะมอบยศและบรรดาศักดิ์ให้แก่นักสู้ในขั้นรวบรวมชีพจรทุกข้อแม้จะเป็นเพียงตำแหน่งวิสเคาชั้น 3 Third Class Viscount แต่มันก็ไม่ต่างจากตำแหน่งข้าราชการและยังสืบทอดทางสายเลือดได้อีกด้วย นี่คือบรรดาศักดิ์ขุนนาง ในอาณาจักรเทียนอวินนี่คือสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและชนชั้นสูงพระเกียรติยศส่วนบุคคลเพียงคนเดียวครอบครัวของพวกเขาจะเข้าสู่สายเลือดของชนชั้นสูงและนำชื่อเสียงมาสู่บรรพบุรุษ ในตอนนั้นเองผู้สมัครอีกคนก็ถูกขับออกมาจากชั้นที่ 4นั่นหมายความว่าหลินหมิงผ่านชั้นที่ 3 ไปแล้ว เด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่กำยำที่มีใบหน้าคมเข้มคนนี้คือเด็กที่มีพละกำลังเทพประทานเหลียงเทียซานเขาใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถและหลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาก็ฝ่าเข้าสู่ชั้นที่ 3 ได้สำเร็จ ทว่าเขาก็พ่ายแพ้เกือบจะในทันทีที่มาถึง เหลียงเทียซานคนนี้เป็นต้นกล้าที่ดีเขามีค่าพอที่จะได้รับการสนับสนุนด้วยทรัพยากร เขาเก่งมากตอนนี้เหลืออีก2คนหลินหมิงและหวังเยี่ยนเฟิง การที่หลินหมิงสามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยพละกำลังปัจจุบันของเขานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายพละกำลังของเขาเหนือกว่าเหลียงเทียซานและเขายังมีจิตใจแห่งมวลยุทธ์ที่แข็งแกร่งคอยช่วยเหลือแต่การจะฝ่าชั้นที่ 4 ไปได้นั้นยังไม่แน่นอน อย่าว่าแต่หลินหมิงเลยแม้แต่หวังเยี่ยนเฟิงก็คงไม่พบว่ามันง่ายนักหรอก ฉึก ด้วยการจามมีดเพียงครั้งเดียวเลือดก็พุ่งออกมาจากขาของหมีเกราะเหล็กหลินหมิงกลิ้งตัวหลบออกไปในขณะที่หมีเกราะเหล็กที่โกรธเกรี้ยวตะปบเข้าใส่เขา ตอนนี้หมีเกราะเหล็กทั้งสองตัวกลายเป็นหมีเลือดไปแล้วพวกมันแต่ละตัวมีแผลจากมีดอีกหลายแห่งตามจุดอ่อนระหว่างแผ่นเกราะแม้บาดแผลจะไม่รุนแรงถึงชีวิตแต่การเสียเลือดก็อาจทำให้ถึงตายได้อย่างรวดเร็ว การเคลื่อนไหวของหมีเกราะเหล็กทั้งสองตัวช้าลงอย่างเห็นได้ชัดจากการเสียเลือดมากเกินไป โอกาสมาแล้ว หลินหมิงหลบหลีกไปรอบๆหมีทั้งสองตัวที่พยายามจะจับเขาการเสียเลือดและความเหนื่อยล้าของพวกมันเผยให้เห็นช่องโหว่ในการป้องกันและหลินหมิงก็สปริงตัวขึ้นราวกับเสือชีตา โฮก หมีเกราะเหล็กยืนขึ้นด้วยขาหลังและฟาดอุ้งเท้าเข้าใส่แต่หลินหมิงหลบพ้นไปแล้วและในขณะที่หลบหลีกในเวลาเดียวกันหลินหมิงก็แทงมีดล็อกกระดูกเข้าไปในดวงตาของหมีเกราะเหล็กโดยตรง เลือดสาดกระเซ็นจากบาดแผลที่น่าสยดสยองและหมีเกราะเหล็กก็ส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธและเจ็บปวดหลินหมิงกำมือเป็นหมัดและชกกระแทกลงบนด้ามมีดเหมือนสว่านเจาะหินทำให้มีดล็อกกระดูกจมดิ่งเข้าไปในสมองของสัตว์ร้ายโดยตรง หมีเกราะเหล็กตายแล้ว สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ